พรุ่งนี้ยังจะยังจะย้ำอีเหรอเอาโอเคพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้วันหนึ่งปีละครั้งก็สนุกสนุกโอ้ยขอบคุณมากจริงมากันโอ้ยเราไม่เราเราเจอกันข้างหน้าสุดวันไหนวันวันปิเวอร์ใช่ไหมใช่โอ้โหแต่แต่วันนี้มาเยอะมากมีน้องๆด้วยฮะคิดถึงก็บอกแล้ววันครอบครัววันนี้แต่ตอนนี้ครอบครอบครัวคุณหนาวมากเลยนะ สนุกไหมเมื่อกี้สนูงไหมครับน้องสนุกดีอะไรนะครับวันนี้เจอดีตวันนี้เจอดีครับโอ้ไหนมีใครมาครั้งนี้ครั้งแรกบ้างครับที่มาเจอแจมอ๋อไม่น่าเชื่อแล้วครไม่น่าเชื่อแล้วอะถามอย่างนี้ดีกว่าสงการปีนี้ใครออกบ้านครั้งแรก<อ>เพื่อมาง,งานนี้เลยเหรอ ตอนนี้คืออยู่กับลูกกัหลาน